ฮัลโหลฮัลโหล
ไปบ้านใต้บัดนี้สิพาไปสวรรค์เขตเด้อพี่น้อง
เอาขอเซิร์นเนาะขอหน่อยห่างเครื่องห่างเครื่องห่างเครื่อง
มาน้องสมมา
ขอเซิร์นห่างเครื่องขอหน่อยฝ่ายยิงฝ่ายซ้ายมาสู้กัน ไม่นี่ก็บอก
ฟังเสียงฟังเสียงและมันเสียงห้องเป็นทำนองห้องโฮ
ไม่ไม่นี่มันบูด
ใส่เอ่ยก้อนซื้อไว้จะได้โอ้โอ้ให้ดันเพิ่นฟัง
เอ้ยอะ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 
เอ้ยยะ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  โอ้ยโนสบายดีบ่โนเจ้าเจ้าเล่าไทยทุกทุกทาง ยามเอ่ยสามแม่นางขอกราบไหว้อัญญาทันกันทุกคน
เอ้ยอะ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 
ใจเอ๋ยเห็นน้องน้ำนั้นขี่ลีอย่าเฝ้าขี่ดอกเหือกายมัดว่าเหืออายลมกลางโค้งไผ่สิสวยนางแม่มนางผู้ขี่หายสิไปอยู่ซอยพี่สาย
เอ้ยอะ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 
ใจเอ๋ยกันว่าเบิ่งห่างกันว่าซาสิ่งสี่ห่างให้ห่างในอันนาสวนสองฝั่งโค้งไทยลาวเฮาอย่าได้มีทางห่างฮักคือจางคือน้ำให้เอาเกลือลงตืม
เอ้ยอะเอ้ยอะ
เด้อสายเด้อซึมเด้อซึมจังเด้อสร้างใจใจอายอย่าได้ซึม
เอ้ยอะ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 
ใจเอ๋ยอยากเป็นไผ่ไม่อายแด่ได้เวียงจันทร์สีได้บ่ แน่นอนหรือว่าพ่ออันพันห้ามบ่เอาไผ่อยู่ฟังไทย
เอ้ยอะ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 
โอ้ยน้องไม่ตนนะโตเด ใจเอ๋ยไม่ตนนะโตเดอยากเข้าเกลือน้ำบักทั่วบักทั่วดินมันขึ้นฮักบักทั่วดินมันดินตาย
เอ้ยอะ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 
ใจเอ๋ยกันวัดบ้านไอ้กวงกันว่าบ้านไอ้กวงเอาหงคำลงไปปล่อย แน่นอนกันดวงหลงละปล่อยสางอันดวงกวงละไปสนี
เอ้ยอะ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 
อ่ะสอยดูน้องลาสอยดูสอยจักหน่อยดู
อะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อ่ะสอยซ้ายสอยดูสอยดู
อันผัวข่อยเราบอกกินเราจะเครือแต่ก็จะเย็นมากก็เย็นมากแล้วเอาโลดอันนี้ก็มาซอยนะพี่น้องอะซอยแล้วก็ซอยอีกซอยแบบนี้
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอยคันผู้ใดมาของใหญ่ไปเอารถแล้วรถสิบล้อเด้อน้องเด้อ
เอ้ยอะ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 เอ้ ยะเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
ไว้น้อกันมาหอดอันบนนี้สิลาลงแม่นคงตา แน่นอนสาวหมอลำไม่ห่างน้อยสาวหมอลำไม่ห่างน้อยขอลาท่านนั่นทุกคน เอ้ยยะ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 
เอ้ยยะ
เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
หางเครื่องหาก็มาดิ
ละนอ
หางเครื่องกับเพลงเบิ้ลหาก็มา
บัดนี้ลูกสาว
สวดสวดให้เพิ่นแน่